สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ Far Cry 4เฮ้ยไม่ใช่ ไม่น่าใช่นะคนละเกม เฮ้ยแป๊บนึงเปิดคลิปอยู่ อยู่กับเกม GTA Online นะครับ วันนี้อยู่กับ GTA Online มาแปลกนิดนึง อ่ะ GTA Online นะครับ ก็วันนี้เราจะมา ทำ heist เรือดำน้ำตั้งแต่ setup ถึง ไอ้นี่เลยนะ ถึง heist จริง แล้วเดี๋ยว heist จริงจะมี เชียร์นะครับ ถ้าดูใน stream ก็จะ รู้จักเขานะครับใน stream เชียร์นักโจ๊กในตำนานของดบโดนนะครับ พูดไปเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ชอบกดไลค์นะครับ ถ้าใช่ ก็ช่วยกด sub แล้วก็กดแชร์ นะโอเคนะโอเคพูดทุกคลิปเลยนะอย่าลืมนะเข้ามาดูกดไว้ด้วยนะ โอเค มา GTA Online ก่อนแรกเลยพอมาถึงเรือดำน้ำของเรา ก็ รับโหมด hard ด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ ไป scope ที่เกาะ นะครับเรือดำน้ำหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วไป ถ้าผมก็จะ ใช้วิธี ที่ว่า fast travel โดยเรือดำน้ำไปเลย อย่างนี้ พอ fast travel มาเสร็จนะครับ ก็มาที่ตรงนี้ ท้ายเรือของเรา แล้วก็ ขึ้นฮอ ที่เป็น อันนี้นะครับที่อยู่กับ เรือดำน้ำของเรา พอจากนั้นพอถึงปุ๊บเราก็ ยิง missile ไปเลย ปุ๊บ ที่กลับมาก่อน เราจะไม่ยิงใส่เครื่องบินนะเดี๋ยวมันโดนเครื่องบิน นี่ เรียบร้อย เราก็ทำการจอดฮอ ให้ดีๆ ปุ๊บอย่างเช่นแบบนี้เป็นต้น แล้วก็เคลียร์ตัวที่เหลือ แล้วก็วิ่งไปที่เครื่องบินได้เลย จากนั้นพอขึ้นเครื่องบินเราก็ ขับไปที่จุดสีเหลืองเพื่อไปเกาะ นะครับ พอเรามาถึงที่เกาะนะครับ step ต่อไปที่ผมจะทำต่อไปก็คือ ไปที่รถมอไซค์คันนั้น ครับแล้วก็ ขับตามลายผมได้เลยนะครับทุกคน ได้ครับผมครับอันนี้ปึ๊บเสร็จปุ๊บก็อันนี้อยู่ในไลน์นะก็ขึ้นตรงนี้ครับปึ๊บ ก็อยู่ในไลน์ใช่ไหม ไปตรงนี้ครับก็ตรงนี้ ที่นี้จะมีสาระ สำหรับใครที่ยังไม่ชัวร์ตรงนี้นะครับให้ วิ่งมาอย่างนี้นะครับ ไล่เดียวกับมอไซค์แหละจริงๆมอไซค์ก็ได้นะถ้าใครยังไม่ชัวร์ก็ อย่างนี้ วิ่งได้ มันก็จะแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็จะ นั่นแหละโอ้ยต้นไม้พวกนี้นะ ก็จะแบบ พิวๆหน่อย รอกล้องก่อนนะครับรอรถกับรอ บนหอคอยไปก่อน โอเค เราวิ่งต่อได้ มันก็จะแบบหลบง่ายกว่าอะไรง่ายกว่าเพราะมอไซค์มันขับยากอยู่นะผมว่า มันก็ ชิป โอเคครับไม่ต้องทำกันนะเหมือนว่าตอนนี้จะเพิ่มเหมือนอะไรอะไอ้พวกมันน่าจะเวียนเยอะขึ้นนะรู้สึกว่า วิ่งยาวเลยนะอะไร เขาวิ่งช้าของอะไรนี่ทำอะไรเลยวะ เขาวิ่งช้ากว่านิดนึง เขาวิ่งขึ้นเขาเลย ขึ้นมาเลยนะ ไปแล้วไปหาตู้อันนี้ส่วนมากเดี๋ยวนี้ตู้จะอยู่แถวนี้หมดแหละแต่ถ้าไม่อยู่ก็ขึ้นไปข้างบนผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมเจอแถวนี้บ่อยแล้วนะ พอเราแฮกตู้นี้เสร็จนะครับก็คล้ายๆเกม24ตู้เนี้ย นะ เป็นก็คูณลบอะไรเงี้ย นะจำแบบคูณกันแล้วก็เอามา บวกกันให้ได้ตามจำนวนที่กำหนดนะแล้วก็ พอเสร็จปุ๊บ ก็เข้ามาที่แฮกตรงมือถือตรงนี้ ก็ scope จุด scope ก็เลื่อนมาขวานะ สำหรับ อันนี้ ก็จะเป็นห้องหลักเราก็ search ว่าเราได้อะไรห้องหลัก อย่างผมได้อันนี้ได้ตู้เซฟนะ
Untraceable. This is why he keeps them.
ก็ต่อมาก็คือหาของรอง
Convenient to steal.
เนี่ยผมก็ได้เป็นทอง
Noting down.
แล้วก็รูปภาพหนึ่งรูป
I do not know if this painting is good, but
search ตามห้องไปเรื่อยๆ
I will note location here.
แต่ว่าถ้า search ตามห้องอย่างนี้ก็ต้องเล่น2คนนะแต่มันไม่เหมาะกับเล่นคนเดียวแต่นี่คือเดี๋ยวผมจะเล่นกับเพื่อน แต่นี่คือเดี๋ยวเราจะเล่นกับเชียร์นะ เราก็ scope ไปเลยในนี้มันก็ต้องใช้คีย์การ์ดเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเข้า2คนนะ ให้เราเอาเรือไปจอด ตรงชายหาดข้างหน้าเนี่ย ขึ้นไปบนแบบเรือดำน้ำขึ้นไปบนชายหาดเพื่อที่ว่า แบบมันเราจะได้ใช้ Mark II ได้สำหรับคนมี Mark II นะมันก็จะได้ไปมาไปมาไปมาได้ไม่เสียเวลาก็คือ Mark II มาจอดบนนี้ก็คือจะอยู่บนบกถูกไหม
He will be in Mr. Rubio's penthouse
ลองเล่นไป
casino for big party. If we are careful and he is
มันจะประหยัดเวลาเราได้ นี่ทำการจอแบบนี้ ให้หน้าเรือมันขึ้นไปบนบก CO กับ อันเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ MC ใช่ CO MC ให้เลือก MC นะ มันจะได้เรียกแบบ Mark II ได้สำหรับคนมี Mark II นะ มันจะได้เรียกเร็วๆขึ้น ถ้าคนมี Mark II แล้วก็ เรียกออกมาได้เลย มาที่ ลิฟต์นี้ จากนั้นพอมาที่ลานจอดรถเราก็หารถสีเหลืองแบบนี้ สีส้มเหลืองอย่างเงี้ย ก็เปิดท้าย แล้วก็หยิบไอ้นี่มา เป็นคีย์การ์ด
It was in the trunk, huh?
เพนเฮาส์
It was either that or the cup holder.
มันก็มากลับมาที่ประตูนี้ นี่พอเจอแล้ว อันนี้คือเจอแล้วเราก็ยิงการ์ดข้างหน้าทิ้งสองคน
If you take out the security quietly,
จากนั้นนะ รอแป๊บหนึ่ง มันจะให้เราเข้าห้องนี้
when it comes to armed guards, no? The guests inside will not know you are coming.
นี่ พอเราเข้ามาเราก็ต้องหาตัวที่เป็นหัวหน้า เช็คทีละห้อง
You have the photograph I sent you, yes?
บอทไทยนี้จะยิงแรงนิดนึงนะ ต้องระวังด้วย นี่ อย่างของเราเจอไว ก็เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ตัวหัวหน้า เราก็ มากด E ที่ตัวหัวหน้า แบบนี้ เอา save code โอเค
Do you have them? Good. Now get out of there and get some distance from the casino.
จากนั้นให้เรา ออก กลับทางเดิม จากนั้นเราก็ พอได้ออกมาเราก็ขับ Mark II ของเราออกมาเลย อย่าลืมนะครับทำ3อันล่าง แล้วก็ นี่ทำอันที่2นะแนะนำแล้วก็อันนี้ทำที่เป็นโคซาก้านี้อันแรก submarine โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรา speed เอาเลยกันแต่ว่าจะไม่ตัดช่วงที่ทำเลยกันจะได้เห็นว่าผมทำยังไงอะไรอย่างนี้นะ ก็ทำเป็น speed เลยกันนะครับ
Only one in existence, kept safe on the mainland by his head of cybersecurity. This and only this will allow us to hack the system. But first things first, we find his archives. Head to the coordinates I have sent you.
อันนี้ก็เป็นภารกิจอันที่สองนะ ไกลนิดนึงอันนี้แต่แต่ละคนจะสุ่มที่นะไม่เหมือนกัน ถึงแล้วก็จอมาทูมีกล้องสองตัว แล้วก็โอ้โหจะเจอกับกาดเต็มเลยผมจะปาระเบิดไปก่อนหนึ่งลูกก็ยิงเจอกาดอย่างรวดเร็วเรียบร้อย มาที่แท็บเล็ตต้องแฮก แล้วก็มาที่แฮกก็อันนี้ก็ง่ายๆให้กดตามอันนี้ไปเรื่อยๆ เรียบร้อย ปึ๊บ ได้แล้วเราก็ออกไป จากนั้นพอถึงแล้ว ให้ยิงกล้องเหมือนเดิมสองตัวตรงนี้ เข้าไปข้างใน ก็วิ่งไปสุดนู่นนะซ้ายมือ แล้วก็เก็บนี่ fingerprint คนได้มา ก็อยู่แถวนี้แหละอยู่แถวโต๊ะทำงาน fingerprint วิ่งไปหากันตอนทำ ก็กลับไปที่เรื่องน้ำเรา แล้วภารกิจต่อไปเลย มาที่ตึกก่อสร้างหา cutting torch ถ้าตึกนี้เราก็ขับมาทูขึ้นไปถ้ามีมาทูก็จะสบายหน่อยก็ขับมาทูขึ้นไปบนตึกเนี่ยสูงๆเนี่ย เราก็มันจะสบายตรงที่ว่าเราสามารถยิงได้เลย ด้วยจรวดของเรา ได้เราก็ลงไปหา cutting torch ไม่เจอ พอเราเจอแล้วก็ เก็บมา เรากลับไปที่เรือน้ำอันนี้ง่ายๆไม่ยาก ก็พอมาถึงก็เหมือนเดิมรับต่อไปเลย อันนี้อาวุธอันที่สองแนะนำมา ก็มีข้อแนะนำก่อนอันหนึ่งก็คืออันเนี้ยตรงอาวุธอะถ้ามันเป็น Merryweather ข้างล่างนะที่มันขึ้นให้เราอะเอา missile ของตัวเนี้ยของตัวเรือดำน้ำอะไปที่แถวๆนู้นอะมันจะอยู่แถวๆนู้นขวามือเนี่ยแล้วก็ให้เราไปยิงฮอทิ้งนะไม่ต้องไปทำอันนั้นให้มัน fail ไปแล้วก็กดภารกิจใหม่เรื่องใหม่เพราะมันนานอันนั้นอะมันเสียเวลา เอาความไวก่อนเนี่ยพวกตึกพวกนี้มันจะเร็วกว่าก็เริ่มดวนมาทูก็ยิงแล้วก็ยิงไม่โดนไปแล้ว โอเคเข้าไปเหมือนเดิม พอเข้ามาในตึกเราก็จะเจอกับการเพียบ แล้วก็ยิงกันให้หมด ก็มาที่ตรงนี้ ก็มันจะเห็นว่าตรงนี้เราอยู่ให้มาที่โน้ตบุ๊ก ทำการแฮกเหมือนเดิมไม่ยากนี่ ให้หาตัวเลขข้างบน31 36อย่างเงี้ยครับมันจะสุ่มไปเรื่อยๆเราก็หาไป เดี๋ยวผมเจอแล้ว ก็กลับมาที่ตรงนี้ เอา ตัวละครมันจะงงนิดนึงตรงนี้ไม่ต้องรีบร้อนนะครับก็ ทำการเก็บมันซะตรงนี้อาวุธปุ๊บแล้วเราก็ วิ่งมาออกตรงนี้ กลับขึ้นมาถูเรา อันนี้มันจะไปอยู่ไกลนะเพราะฉะนั้นมันจะใช้วิธี Mark II ไม่ได้ละ เราก็เก็บอันเนี้ยไว้สุดท้ายแล้วก็พอทำทุกอย่างเสร็จก็มาที่อันนี้แล้วก็ใช้วิธีเดิม Fast Travel
Now to business. Come over to the screen and
ไปที่ใกล้ที่สุด อย่างนี้อ่ะ ตรงนี้เลยกัน ง่ายกว่า แล้วก็ไปที่ เหมือนเดิมไปที่หอ แล้วก็ขึ้นไป ก็ไปที่ ตรงจุดเหลืองหรือจะใช้นี่ก็ได้นะถ้าคนมีรถที่มันน้ำก็ได้เหมือนกันแต่ว่าไม่ค่อยชอบใช้ผมจะใช้หอแล้วก็กลับมาก็เรียกเลยกลับมา ก็แล้วก็เอาหอมันก็ยิงเอาเอานะ ปึ๊บ เก็บหอเก็บเรือสามลำตรงนี้หมดก่อนแป๊บนึงจะล่วงโอ้เอาล่วงเอาเรือเกิดข้อผิดพลาด เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิค สวยแล้ว ยังไม่อยู่ในแผนนะ ยิง เรียบร้อย ก็การลงด้วยไม่โดน ไม่โดนเฉยดูละโอเค ถ้ามันร่วนไม่มากก็คือจะเร็วกว่าผมนิด ก็ทำแบบนี้ โอเคแล้วก็ทำการตรงนี้ผมก็จะระเบิดตรงนี้หนึ่งลูก มันก็จะได้ไปไม่ได้ นี่ก็จะมีการใดคนหนึ่งก็ระเบิดเหมือนเดิม ระเบิด ปึ๊บนี่ผมจะใช้วิธี RPG ยัดไปถ้าเปลืองของนิดนึงแต่ว่าประหยัดเวลาเอ้าอีกคนไม่ได้ ไม่ได้ ตรงนี้โอเคก็มาอย่างนี้ก็มีการตรงนี้ ก็เคลียร์การได้หมด ปึ๊บ เช็คดีๆมีการเปล่าไม่มีนะโอเค อุ้ยมันนะจะตายแล้วจะตายขออนุญาตปั๊มมันบอดอันนี้มันแรงมากมาก ขออนุญาตปั๊มแม็กเติมเลือดหน่อยโอเค ตรงนี้มีไหมห้องนี้มีนะห้องที่สอง มันจะมีอยู่สามห้องที่มีโอกาสเจอ ผมเจอห้องนี้ห้องแรกก็ตรงนู้นอันนี้บอกแล้วก็ตรงนี้ห้องสอง ห้องที่สามก็เดินตามรูเนี่ยไป มีโอกาสเจอ วิ่งกลับมาเดิม จากนั้นเราก็ว่ายขึ้นไปเรือเราหายหรือยังเจ็ตสกีน่าจะหายไปแล้วแน่เลย หายไปแล้วเมื่อกี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ทำกันอันนี้ถ้าเจ็ตสกีหายเราก็เรียก dinghy มาคือ dinghy ไม่ต้องทำสำหรับคนที่มีดำน้ำจะได้สะดวกสบายเนาะ ถ้าคนเอารถที่มันดำน้ำมาก็ได้เลยก็จอดไปใต้ข้างใต้ผมว่าวิธีนี้มันสบายกว่าขับออกมาแล้วก็ขับเลยกลับเร็วกว่าเพราะรถมันช้าแบบเกิดใกล้อย่างเงี้ยมันเสียเปรียบ นั่นวิธีกว่าสำหรับผมนะใครจะเล่นยังไงก็ แล้วแต่ความสบายใจความแบบสะดวกสบายของคนนะครับ ดูแบบเป็นสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าดูเป็นแนวทางได้อะไรอย่างนี้ได้ โอเคเสร็จแล้วภารกิจทั้งหมดระวังหัวด้วยนะ เอาขึ้นไปดิ เอาตัวละครพัก โอเคมาละ เสร็จแล้วภารกิจทั้งหมดเดี๋ยวเราไปหาจริงเลยแล้วเดี๋ยว เบิร์กแคปเชิญนะครับ เชียร์นั่นเองแต่งหน่อยจะตอนแรกสีฟ้า
ใช่
แล้วก็ว่ายไปถึงจุดเหลืองแล้วก็งาน เปิดมันซะ
เล่นเรือน้ำสีขาวไม่ทำอะไรได้ไงวะกูถามจริง
อะไรยะมันก็มันเนียนไงกับ
สีบักโลกก็เห็นละบอกให้เลย
มันเนียนมันเนียนกับทรายไง
โอเคในกระต่าย
ทรายสีขาวไงมันเนียนไง
เจ๋ง
ไงเหตุผลฟังขึ้นนะ
เดี๋ยว
ได้นะโอเค สีดำมึงมันไม่เห็นเนียนเลย เนียนกับอะไรอ่ะ
มาในกับคือสมุดที่มันอยู่ลึกเนี่ย
อ๋อเนี่ยคือตำรวจที่มันอยู่ลึกนะ ก็ผิดจ้ะ ไปกดเร็วเลย เจ้าตึงนะตึงนะอันนี้ตึงนะ
เป็น
มันตึงนะไม่ผ่านนะไม่ผ่าน ก็ว่าขึ้นไป จ้ะใครโชว์ใครโชว์เจ้านี้ใครโชว์จัดไป
เว้ยมา ชี้ผมจุก
เป็นไงอย่างที่ ก็ให้เชียร์โชว์ไป นี่เก็บหนึ่งตรงนี้ ก็ตรงนี้เก็บสอง
ไม่ดับด้วย
ไม่ drop key card ไม่ drop อะไรเลย drop key เลย
ไม่เดินมาล่ะ เฮ้ยทำไมมันยืนนิ่งอ่ะ
ยืนนิ่งเหรอ
Acaba de irse.
What
Hace nada estaba preguntando por usted.
อ้าว เกิดอะไรขึ้น
ปกติมันต้องเดินมาไม่ใช่เหรอ
อ้าว
แต่อยู่
drop key โอเค งั้นไขข้างล่างเลยนะ
เออขายเลยขายเลย ปกติมันต้องเดินมาไม่ใช่ล่อเนี่ยบั๊กแล้วเนี่ยบอกแล้วตายที่แล้วเราพลาดไม่ใช่ว่าอะไรเลยมันบั๊กเลย
ก็ได้กุญแจมาครับ ข้างล่าง เห็นไหม มันบั๊กใช่ไหม
ไปหาคีย์การ์ดอีกใบหนึ่ง
แล้วเราก็ แฮกไปง่ายๆตรงนี้ ลายนิ้วมือ
ข้างบนมีรูปอ่ะมีทองกี่ก้อนเนี่ย
มีทองสี่
สี่ใช่ไหม
ใช่
โอเค
หนึ่งสองสามสี่ 2 3 4 2
เจอคีย์การ์ดละได้ละ
ได้ละ ข้างล่างมีทองก้อนหนึ่ง
เดี๋ยวเอาข้างล่างก่อน แล้วแบบไม่เดินไม่แบบเดินเข้าไปแล้วเสียงเตือนขึ้นนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี ถ้าเป็นเซลล์กันเนี่ย 339756จำโค้ดไว้ก็มาขาย33
39756
33ใช่ปะ
เออ
97แล้วก็อะไรนะ
56
56โอเค เปิดได้ละ เอามาเอาของรองข้างล่าง โหยืนรออยู่เลย
หนึ่งร่องก็
เอาวัน
เดี๋ยวก่อนเลย เดี๋ยวไปข้างหลังนะมันมีทองสองกองอยู่
ข้างหลังไหน
ทางข้างหลังนะ
ทางข้างหลังไม่ใช่ข้างบ้านใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
สองกองเห็นละ กองครึ่งก็พอดีเลย
เออ ตัวใหญ่โอเค
ไปแล้วระวังกัน
รีบเปิดเลยเดี๋ยวเดินทางนี้เลย
หนึ่งดอก
มาแล้ว
ทันปะวะ ทันปะวะต้องยิงปะ โอ้เฉียวคนละกองเลย ตอนนี้ฟูตอนนี้ฟู
ดำดำ
ตอนนี้ฟู
เดี๋ยวกองเลย เดี๋ยวเอาตัวหลังนะเนี่ย
โอเคเต็มละ
เอาตัวหลัง
มาละ
เราไปเดี๋ยวนะ เฮ้ย
มันเดินลงมา เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ไม่เห็น
ไอ้เหี้ยตัวอย่าเดินรุด
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เนี่ย
ใช่เหรอ ปรับเดินตรงทางเลยนะอ๋อไม่ใช่
เดี๋ยวมา
จะเดินตำราย
ชิวชิวเกินตอนนี้
ไอ้ชิวอันนี้ชิวอันนี้ชิว เฮ้ยขึ้น ก็เดินมาตรงนี้นะแล้วก็ยิงตรงนี้ก็ได้ ยิงไปก็ได้
ไปยังยิงก่อนเลยเฮ้ย
เอาไม่เห็นไม่ยิงอะไรอยู่นาน
นี่เป็นทรงหูหวานที่ไม่งหาเกิน
ทำไมอ่ะไม่ได้เหรอตรงเนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้สีไม่ได้
ไม่ได้เหรอ เท่นะ
สีแม่งสีแบบตรงแม่งไม่เข้ากับหน้าเลย
<laughs> ไม่อ่ะไม่เข้าไงออกเลยเนาะ
ต่อเลยชิว
ของเต็มแล้ว แล้วเดี๋ยวเรา ออกจากตรงนี้ได้เลยแบบ ไม่ต้องไปตรงมาร์กเหลือง เป็นทางลัด แล้วก็ตามลาย ตามเชียร์ไปเลย
Judging from their comms, it sounds like Mr. Rubio is reaching for his helicopter.
ได้สองคนก็ต้องอยู่ติดกัน มันจะได้ดึงออกพร้อมกันนะ ว่ายติดติดกันไว้ ว่าไปเรื่อยๆทางตรงให้มันเฉียงออกจากเกาะ จนกว่ามันจะดึง โอเคดึงละ เรียบร้อยแค่นี้ ภารกิจ2คนก็เสร็จสิ้นแล้ว เติมน้ำ ชิวๆไม่เกินชั่วโมง ก็ได้แล้ว ภายในชั่วโมง อาจจะแบบเล่นบ้างพลาดบ้างอะไรอย่างเงี้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็นเกมอะไรก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับ GTA ก็ไว้เดี๋ยว ว่างๆจะมาทำแบบคนเดียวให้ดูกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม ไอ